ผมทราบและเข้าใจดีมีหลายๆคอมเมนต์บอกกับผมว่าตำรวจนั่นแหละตัวดี บ้านท่าน มีตำรวจเรียกรับเงินเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับหรือตำรวจค้ายาเสพติดหรือหากท่านคิดว่าตำรวจเอายาเสพติดมาให้ประชาชนขายครับมีหลักฐานนะครับเน้นย้ำว่ามีหลักฐานนะแจ้งมานะครับหรือมาพบผมที่ร้านผมที่บ้านผมที่ทุ่งนาผมได้เลยนะครับดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศ ทุกๆครั้งที่ผมออกมาเตือนภัยหรือมาลงคลิปเพื่อเตือนเยาวชนในหลายๆเรื่องราวหลายๆรูปแบบนะครับตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อสื่อประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนทั่วประเทศนั้น และบางเรื่องที่ผมออกมาพูดเกี่ยวกับยาเสพติด ผมทราบและเข้าใจดีมีหลายๆคอมเมนต์บอกกับผมว่า ตำรวจนั่นแหละตัวดี ใช่ครับหลายๆคนอาจจะเคยสัมผัส นะครับอาจจะรับรู้ถึงข้อมูลที่แท้จริง นะครับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นะฮะ ผมรับทราบรับรู้ และก็ เห็น จากคอมเมนต์หลายๆคน วันนี้อยากจะออกมาบอกและมาพูดว่า หากท่าน มีหลักฐานนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลนะครับ ข้อมูลนี้มันต้องใช้วิธีการกลั่นกรองหลายๆอย่างบางครั้งข้อมูลของท่านอาจจะเป็นภาพจำภาพลบด้านลบของตำรวจที่เขาเคยกระทำตามสื่อต่างๆที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการค้าการจำหน่ายยาเสพติดนะครับ แต่ตอนนี้หากท่านมีหลักฐานท่านติดต่อมายังผมเลยครับ หากท่านคิดว่าตำรวจเอามาขายตามที่ท่านคอมเมนต์ หากที่ท่านบอกว่าตำรวจยุ่งเกี่ยว ตามที่ท่านคอมเมนต์ หากตามที่ท่านบอกว่าตำรวจเรียกรับเงินท่านตามที่ท่านคอมเมนต์ท่านมีหลักฐานแจ้งมายังผมก็ได้ ผมเชื่อว่าผมจะเป็นความลับและดำเนินการ ให้ท่านเลยนะครับนะฮะ แต่อย่าไปกล่าวหากันลอยๆนะครับมันบาปมันกรรมนะครับ แต่หากตำรวจเลวจริงตำรวจทำเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงนะครับมีหลักฐาน มาพาผมไปล่อซื้อได้เลยหรือผมจะแจ้งทีมงานนะครับ ชุดว.5 จะดำเนินการสืบสวนจับกุมให้ท่านเพื่อให้ท่านเกิดความสบายใจ เชื่อว่าต่อจากนี้ไปครับ พฤติกรรมเก่าๆของตำรวจที่เร็วๆน่าจะลดน้อยลงมากขึ้น เพราะ เกิดจากพวกท่านนั่นแหละครับช่วยตรวจสอบ หากตำรวจดีทุกท่านฝากชื่นชมเขาด้วยนะครับ ตำรวจเร็วๆสมควรประณาม สมควรเอามาลงโทษ ผมเห็นครับคลิปล่าสุดที่ผ่านมาที่ผมลงเกี่ยวกับ ยาเสพติดเตือนภัยน้องๆเยาวชนเพื่อสอนเพื่อให้คำแนะนำเพื่อสอนไปแนวทางกวนๆฮาๆก็มีหลายๆคอมเมนต์เกือบหมื่นคอมเมนต์ก็บอกว่าตำรวจนั่นแหละตัวดีนะ ท่านพูดไม่ผิดหรอกครับ มันก็คงจะเป็นภาพที่ติดตาของท่าน ที่ตำรวจ เคยไปเกี่ยวข้องประมาณนี้เอาครับต่อจากนี้ไปครับหากพื้นที่บ้านท่าน มีตำรวจเรียกรับเงินเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับหรือตำรวจค้ายาเสพติดหรือหากท่านคิดว่าตำรวจเอายาเสพติดมา ให้ ประชาชนขายนะครับมีหลักฐานนะครับเน้นย้ำว่ามีหลักฐานนะครับแจ้งมานะครับหรือมาพบผมที่ร้านผมที่บ้านผมที่ทุ่งนาผมได้เลยนะครับรับรองว่าข้อมูลของท่านหลักฐานของท่านจะนำไปสู่กระบวนการสืบสวนติดตามจับกุมมาลงโทษอย่างแน่นอนต้องขอบคุณนะครับผมไม่ได้ ตอบโต้ว่าที่ท่านว่ากล่าวให้กับตำรวจนั้น ผมยืนเคียงข้างท่านครับเพราะที่ผ่านมามันเป็นจริงนะครับแต่ยังไม่มีหลักฐานนะครับ เน้นย้ำนะครับต่อจากนี้ไปหากท่านมีหลักฐานมาร่วมทำงานกับตำรวจดีๆนะครับหลายๆนายหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศนะครับทุกองค์กรมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับยังมีตำรวจดีๆอีกหลายท่านที่พร้อมจะช่วยเหลือพวกท่านนะครับ และหากคนไหนที่ได้พบเจอกับตำรวจไม่ดีนะครับก็เอาหลักฐานมานะครับเพื่อจะดำเนินการต่อไปและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับทั่วประเทศประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับเราจะมาสร้างสิ่งดีให้กับสังคมไทยไปร่วมกับตำรวจไทยไปพร้อมๆกันนะครับผมก็ยังจะยึดมั่นและสัญญาว่าจะขอเป็นกำลังพลที่ดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและจะเป็นตำรวจที่ดีของประชาชนหากผมสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนไม่ได้ ผมสัญญาครับผมจะไม่สร้างปัญหาแน่นอนนะครับผ่านมาวนแวะมาทานข้าวร้านผมนะครับจอนนี่แซ่บครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ